นวัตกรรมผ้าขาวม้าทอมือจากด้ายคอปกเสื้อที่ถูกกำจัดทิ้งจากโรงงานนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการทอผ้าขาวม้าที่มีลวดลายสวยงามสีสันสดใสโดดเด่นและนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเกิดจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าทั้ง สิบห้า กลุ่มของจังหวัดสระแก้วที่มีแนวคิดจากการลดขยะให้เป็นศูนย์รักสิ่งแวดล้อมและลดโลกร้อนบูรณาการขับเคลื่อนโดย เอส อี สระแก้ววิสาหกิจเพื่อสังคมภายใต้การนำของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อชุมชนจำกัด
ครับสำหรับกลุ่มทอผ้าบ้านไทรงาม ซึ่งหมู่ที่สิบตำบลพระเพิงเขาฉกรรจ์เนี่ย เป็นหนึ่งในสิบกว่ากลุ่มที่มีความเข้มแข็งของจังหวัดสระแก้ว มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะพัฒนา ต่อยอดจากของเดิมที่มีอยู่เนี่ย ให้สามารถเพิ่มมูลค่าได้ เช่น หาวิธีในเรื่องของการไปหาวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบจาก ที่ไม่ใช้แล้ว ที่จริงแล้วทีนี้ Zero Waste มันเกิดมันเกิดมันเกิดก่อนก่อนนโยบาย จริงๆแล้วคิดค้นมาประมาณสิบปีแล้วล่ะ นะครับ ก็มาประจวบเหมาะกับ กับความคิดสร้างสรรค์เขาเองนะครับ ที่เขามีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีเทคนิควิธีการในการออกแบบต่างๆ แล้วเขาก็สอนกันเอง
ทั้งนี้ประเทศไทยมีปัญหาปริมาณขยะมูลฝอยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่สัดส่วนของขยะมูลฝอยที่ได้รับการกำจัดอย่างถูกต้องมีแนวโน้มลดลงรัฐบาลเองมีนโยบายสนับสนุนลดการใช้การใช้ซ้ำและการนำกลับมาใช้ใหม่ประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อยกระดับการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน
คอปกคือคอปกเสื้อ
คอปกเสื้อคอปกเสื้อโปโลแล้วก็คอปกขอบแขนเสื้อคอโปโล
คอปกเสื้อ อ๋อ
จากที่ว่าโรงงานเขาคัดออกเพราะว่ามีตำหนิในคอปกนะคะคือไม่ใช่ของเหลือใช้นะแต่ว่าเป็นของที่ยังไม่ได้ใช้คอปกที่ว่ามันไม่ผ่าน คิว ซี
ค่ะ
เขาก็จะคัดออก
แทนที่จะทิ้ง
แทนที่จะทิ้งเราก็ไปเอามาทอผ้าซะไปซื้อเขามาทอผ้าแล้ว
อ๋อ เป็นการลดขยะไปในตัวด้วย
ใช่ค่ะ
กลุ่มทอผ้าขาวม้าทอมือจากด้ายคอปกเสื้อจังหวัดสระแก้วได้เล็งเห็นถึงปัญหาขยะได้นำกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเริ่มจากย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติการนำวัสดุเหลือใช้คือคอปกเสื้อที่ถูกทิ้งจากโรงงานมาใช้ในกระบวนการผลิตและแปรสภาพเพื่อเพิ่มมูลค่ามีเอกลักษณ์ของสินค้าพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากผ้าขาวม้ามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น มีการบูรณาการกระบวนการขับเคลื่อนจากต้นน้ำกลางน้ำสู่ปลายน้ำของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มตั้งแต่มีการให้ความรู้พัฒนานวัตกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานรวมทั้งมีการออกแบบผลิตภัณฑ์ส่งเสริมการตลาดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทั้งผ่านตลาดเฉพาะกลุ่มการสั่งออเดอร์ตลาดชุมชนตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ตลาดออนไลน์โอท็อปเอาท์เล็ตตลาดระดับภาคและระดับประเทศขับเคลื่อนบูรณาการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานผ่านสื่อต่างๆ โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระแก้วเป็นผู้ดำเนินการจัดทำตลาดออนไลน์ นวัตกรรมผ้าขาวม้าทอมือจากด้ายคอปกเสื้อของจังหวัดสระแก้วที่มีลวดลายสวยงามสีสันสดใสโดดเด่นนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนับเป็นหนึ่งเป้าหมายการพัฒนาตามแผนพัฒนาจังหวัดสระแก้ว ห้า ปีภายใต้การบริหารของนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลที่มีมาตรการส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทยตามโครงการที่เป็นเลิศซอฟต์พาวเวอร์ผ้าขาวม้าสู่สากลนอกจากนี้ยังเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อให้เกิดการสร้างรายได้แก่ชุมชนและนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดสระแก้วให้ดียิ่งขึ้น